สวัสดีค่ะ หนูชื่อยายไหม ชื่อจริง นางสาวธารินี จีนปฏิพัฒน์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย หรือจะเรียกสั้นๆว่า มมร ก็ได้ค่ะ เหตุผลที่หนูเลือกมาเรียนที่นี่น่ะเหรอคะ ก็เพราะว่ามหาลัยนี้อะค่ะ เดินไปทางไหนก็มีแต่พื้นที่สีเขียว เดินไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย แถมนักศึกษาที่เรียนจบจากมหาลัยนี้ไป ได้รับข้าราชการเป็นคุณครูกันแทบจะทุกคนเลยค่ะ แล้วยายไหมขอแอบกระซิบบอก ค่าเทอมที่เนี่ยถูกมาก ค่าหอก็ถูก ถูกจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ ส่วนแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูอยากเรียนครูเหรอคะ ก็เพราะว่าคุณครูประจำชั้นของหนูเองค่ะ ซึ่งเป็นคุณครูสอนรายวิชาสังคม ซึ่งการสอนของคุณครูนะคะ จะเป็นการสอนที่น่าสนใจแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ คุณครูเขาจะเอาเกมเข้ามาสอดแทรก ทำให้การเรียนรู้สนุกมากขึ้นและไม่ทำให้น่าเบื่อเลยค่ะ และเป้าหมายของหนูนะคะ คือหนูอยากจะจบไปเป็นครูที่ดีเหมือนคุณครูที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย